ครับผมแล้วก็มาดูตัวอย่างที่ สิบสี่ กันนะครับผม ตัวอย่างที่ สิบสี่ นะครับอ่าอันดับแรกก็ต้องอ่านโจทย์ก่อนใช่ไหมครับ แก๊สชนิดหนึ่งมีมวลนะฮะมวล นะครับ ใช้ M ก็ได้นะฮะ อยู่ในภาชนะ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร ลิตรนี่คือปริมาตร ความดัน หนึ่งจุดหก บรรยากาศนะครับนี่คือตัว P นะครับอุณหภูมิ สามร้อย เคลวิน ให้เคลวินมาอยู่แล้วนะครับให้ T มาอยู่แล้ว แก๊สนี้มีมวลต่อโมล มวลต่อโมลก็คือผมใช้สัญลักษณ์เป็น เอ็ม ดับเบิลยู แล้วกัน โอเคนะครับ อ่า โอเค อันเราก็มาคิดหาสูตรกันนะครับ หนึ่งโจทย์ โจทย์เราพูดถึงไปแล้ว สองก็คือ อ่า ตัวแปรนะฮะ ตัวแปร อ่า โอเค อันดับแรกเลยนะฮะ ตัวแปรที่เราควรรู้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกคือมวลนะฮะ ให้มวลมานะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ กรัม ตัวที่สองนะฮะ บรรจุในภาชนะปริมาตร V เท่ากับ สอง ขออภัยนะฮะ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร ความดันนะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เอ ที เอ็ม อ่ะ แล้วก็มาดูที่อุณหภูมินะฮะ อุณหภูมิคือ T นะครับ T เท่ากับ สามร้อย เคลวิน ถามหา เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ มวลต่อโมลมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า เราไปดูความสัมพันธ์ของสูตรกันนะฮะ สูตร อ่า โอเค เขาถามหา เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ไหมฮะ ถามหา เอ็ม ดับเบิลยู นี่คือตัวที่เขาถามหานะ เอ็ม ดับเบิลยู ตัวนี้นะฮะ ซึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับตัวนี้ สัมพันธ์การสูตร เอ็ม ดับเบิลยู N เท่ากับ M ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู หรือ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ หนังสือบางเล่ม โอเคนะฮะ ทีนี้ ไอ N เนี่ยนะฮะ นะ เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ในสูตรนี้นะฮะ แล้ว N เนี่ยมันก็ไปอยู่ในสูตรของ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เห็นไหม มันก็จะเชื่อมสูตรกันนะฮะ สองสูตรนะฮะ มีสูตรนี้นะครับ แล้วก็สูตรนี้ โอเค ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คืออะไร สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องหาตัว n ให้ได้ก่อนนะครับ แล้ว n มาแทนค่าในนี้ นะครับ มันก็จะได้ค่า เอ็ม ดับเบิลยู ออกมานะครับ โอเคเนาะ อ่า เราไปเริ่มกันเลยครับผม อ่า สี่แทนค่า แทนค่านะครับก็จะมี P นะครับ P คือ หนึ่ง จุดหกหนึ่ง เอ ที เอ็ม ครับคูณกับ V คือ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร ค่าเท่ากับโมล คือ N นะครับ N N เท่ากับ N เราต้องการทราบนะฮะเพราะยังไม่มีนะฮะ R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณลิตรหารด้วย โมลเคลวินโอเคนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปคือ T ครับ สามร้อยองศาเคลวินโอเค อ่าใส่วงเล็บสักหน่อย อ่าโอเคนะครับนี่เราก็ย้ายข้างนะฮะย้ายข้าง อ่าย้ายฝั่งนี้ไปนะครับไปหารฝั่งนี้ก็ย้ายไปหารเหมือนกัน โอเค ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหกหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณกับ ศูนย์จุดสองห้า ลิตร ทั้งหมดหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม ลิตรหารด้วย โมลเคลวินนะครับ หารด้วยสามร้อยเคลวิน ครับมีค่าเท่ากับ N โอเคนะฮะ เราก็ตัดหน่วยนะตัดหน่วย ลิตรลิตร เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม เห็นไหมฮะ เครื่องหมายหารปึ๊บปึ๊บ โมลตัวนี้นะฮะถ้าเราย้ายขึ้นไปข้างบนนี่มันจะเป็น โมลลบหนึ่งแต่ถ้าเราย้ายกลับขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะเป็นโมลเฉยๆนะฮะมันก็จะเป็นหนึ่ง โมลก็จะเป็นหน่วยของโมลพอดี หนึ่งจุดหกหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณสามร้อยนะครับ โอเคได้แบบนี้ออกมาเราก็ตั้งนะฮะ อ่ะมาทีละตัวเลยนะครับผม อ่าหนึ่งหกหนึ่ง คูณด้วยสองห้า ห้าหนึ่งเป็นห้านะฮะ ห้าหกสามสิบทดสาม ห้าหนึ่งเป็นห้าเป็นแปด สองหนึ่งเป็นสอง สองหกสิบสองทดหนึ่ง สองหนึ่งเป็นสองเป็นสามนะครับ ได้ห้าได้สองได้ศูนย์ได้หนึ่งเป็นสี่ ได้สี่ศูนย์สองห้า สี่ศูนย์สองห้าทศนิยมทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ทศนิยมรวมกันนะครับก็เป็นการคูณก็จะเป็น ทศนิยมสี่ตำแหน่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จุดตรงนี้นะใส่ศูนย์ จะเป็น ศูนย์จุดสี่ศู นย์ สอง ห้า นะครับหารด้วยอ่าทีนี้ตัวหนึ่งคือ แปด สอง หนึ่ง นะครับ อ่าทีนี้ครูขออนุญาตตรงนี้แล้วกันตัดให้มันเข้าใจก่อนแล้วกัน ศูนย์ สอง ตัวนี้นะฮะตัดกับจุดสองจุดนี้นะฮะ เราจะเป็น แปดจุดสองหนึ่ง อันนี้นะ แปดจุดสองหนึ่ง คูณกับสามแบบนี้นะฮะ โอเคไหมครูเอาทศนิยมออกหนึ่งตำแหน่ง นะครับคูณกับสามเลย แบบนี้นะฮะ สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก สาม แปด ยี่สิบสี่ทศนิยมสองตำแหน่ง โอเคนะครับ ยี่สิบสี่จุด หกสาม โอเคไหม ยี่สิบสี่จุดหกสาม ทำทศนิยมให้เป็นสองตำแหน่ง อันนี้มันเป็นสี่ตำแหน่งข้างบนอ่ะสี่ตำแหน่งอ่ะโอเคได้สี่ตำแหน่งเหมือนกันแล้วนะ ก็ตัดทศนิยมทิ้งไปก็จะเป็น สี่ศูนย์สองห้าหารด้วย สอง สี่ หก สาม ศูนย์ ศูนย์ โอเคไหมครับ อ่าได้ตัวเลขตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้เราก็ มันหาไม่ได้ใช่ไหมหาไม่ได้ก็เติมจุด ใช่ไหมฮะ เติมจุดใส่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมฮะยังหารไม่ได้อีกใช่ไหมฮะยังหารไม่ได้อีกก็เติมศูนย์ใส่ ศูนย์อ่าโอเคหารได้แล้วทีเนี้ยยี่สิบสี่เท่าไหร่ไม่เกินสี่ร้อย ยี่สิบสี่เท่าไหร่ไม่เกินสี่ร้อย ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หนึ่งได้ไหม ลองดูนะฮะถ้าลบมาแล้ว ได้ก็โอเค ศูนย์ ศูนย์ สาม หก สี่ สองโอเคนะครับอ่าโอเค อ่าลองลบกัน เหลือศูนย์เหลือศูนย์เหลือสอง เหลือสิบสองอันนี้เหลือ เก้าเหลือสาม เหลือหกเหลือห้าเหลือหนึ่งอ่าโอเคได้ เติมศูนย์อัตโนมัติอ่าเท่าไหร่ไม่เกิน เอาสักห้าสักหกอ่ะ ลองดูครับหก หกศูนย์ได้ศูนย์หกศูนย์ได้ศูนย์หกสามสิบแปดทดหนึ่ง หกหกสามสิบหกสามสิบเจ็ด ทดสาม หกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดทดสอง หกหนึ่งหกสองสิบสองเป็นสิบสี่ โอเค นะครับทีนี้เราก็ลบนะลบต่อ ศูนย์ศูนย์ยืมมาสิบนี่เหลือหนึ่ง เหลือสองยืมมาอีก สิบเป็นสิบเอ็ดนี่เหลือห้า สามสี่ ยืมมาอีกหนึ่งเป็นสิบห้า นี่เหลือสี่นะครับ อ่าเจ็ดเป็นแปด ก็จะเหลือแปดสี่สองศูนย์เติมอัตโนมัติคือศูนย์ นะครับ ศูนย์ โอเคเอาสักสามแล้วกัน สามศูนย์ที่ศูนย์ สามศูนย์ที่ศูนย์ สามสามเป็นเก้า สาม สามเป็นเก้า สามหกเป็นสิบแปดทดหนึ่ง สามสี่เป็นสิบสองเป็นสิบสามทดหนึ่ง สามหกเป็นเจ็ดอ่าโอเค นะครับลบอ่าลองลบดูว่ามันจะได้ไหมว่ามันจะเกินไหมถ้าไม่เกินก็เอาตรงนี้แหละ แต่ลบแป๊บหนึ่งนะฮะศูนย์ศูนย์นี่เป็นสิบ นะเหลือหนึ่งตรงนี้เหลือหนึ่งนะ ยืมมาอีกหนึ่งตรงนี้เหลือสามสิบเอ็ดสองเป็นสาม เหลือศูนย์ หนึ่งอ่าไม่เกินนะฮะได้ประมาณนี้นะก็จะเป็นประมาณ มีค่าเท่ากับนะฮะ ขอยกยอดมานะครับเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกสาม โมล นะครับมีค่าเท่ากับ n โอเคนะครับได้ตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้พอได้อย่างนี้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็ n เนี่ยไปหาอีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งเขาให้กรัมมาแล้ว นะเขาให้กรัมมาแล้วว่า n นะครับมีค่าเท่ากับ มวลหารด้วยมวลต่อโมล นะครับหารด้วยมวลต่อโมลเราก็ย้ายมวลต่อโมลขึ้นไปด้านบนแล้วก็ n ลงมาด้านล่าง ก็จะมีค่าเท่ากับมวลต่อโมลนะครับมีค่าเท่ากับ มวลที่เขาให้มาคือ หนึ่งจุดห้า กรัม หนึ่งจุดห้า กรัม นะครับ หารด้วยโมลโมลคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หกสาม โอเคนะครับโมล ทำทศนิยมให้เป็นสี่ตำแหน่งเหมือนกันนะฮะ สี่ตำแหน่งเหมือนกันก็จะกลายเป็นขออนุญาตลบนะฮะ ลบ g ก็เป็น สอง สาม สี่อ่าสี่ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ เราก็ตัดจุดทิ้งแล้วก็ตั้งหารตัวเลยนะครับ หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 หารด้วย หนึ่ง หก สามโอเคไหมฮะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหกสามก็ใกล้เคียงกับหนึ่งห้าสองอ่าใกล้เคียงกันอ่าเอาสัก เก้าถึงไหม เก้าเกินไหม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอาสักเก้าแล้วกันเก้าโอเคนะครับ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดทดสอง เก้า ห้า สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ ห้า สี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก สิบหกทดห้า เก้า หนึ่งเป็นเก้าบวกด้วยทดเป็นสิบสี่ อ่าใกล้เคียงครับไม่เกิน ลบครับทีนี้ อ่าลบ ตัวนี้ยืมมาเป็นสิบตัวนี้เหลือเก้าตัวนี้เหลือสี่นะฮะ เหลือสามเหลือสามเหลือศูนย์โอเคดึงอัตโนมัตินะฮะ เอานี้สักสองแล้วกัน สอง สาม เป็นหก สอง หก เป็นสิบสอง ทดหนึ่ง สอง เป็นสาม อ่า ใกล้เคียงเลยครับ โอเค อ่า โอเคนะครับ เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบสอง กรัมต่อโมลนั่นเอง โอเค อ่า ได้คำตอบแล้วนะฮะ อันนี้คือค่า โมลต่อโมลนะฮะ โมลต่อโมลนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ สิบสี่ นะครับ ก็ยังไงก็ฝากลูกนักเรียนนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผม อ่า สวัสดีครับ